สวัสดีครับทุกคนเก็บความทรงจำไว้ใน YouTube นะครับผมวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาเก็บความทรงจำ ไว้ที่ป่ากันนะครับทุกคน เราจะไปทำไมกันที่ป่านะครับ ไปชมกันเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือสถานที่ทางที่เราเข้าไปนะครับผม หลังจากที่เราวิ่งผ่านถนนสายหลักธรรมดาเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ ขับรถเข้ามาในป่านะครับทุกคนเพื่อที่จะ ไปเก็บความทรงจำกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับผม ตอนนี้นะครับก็มาถึงตัวป่าแล้วนะครับผม ที่เดินเห็นข้างหน้านั้นนะครับมันคือคุณแม่นะครับผม คุณแม่คุณพ่อขับรถนะครับ แล้วก็ผมก็มา ถ่ายคลิปเก็บความทรงจำไว้นะครับ ครั้งหนึ่งเราเคยมา ทำอะไรที่ป่านี้นะครับ นี่ก็เป็นป่ายูคานะครับ ทุกคน อยากจะบอกว่าป่านี้นะครับก็ ถ้ามองแบบเป็นวิวทิวทัศน์นะครับ ทุกคนก็คือสวยมากๆเลยนะครับ วิวดีนะครับผม นี่นะครับ เรามาป่าวันนี้นะครับ เราจะมาขุดมันนะครับ ไปกินกันนะครับ ทุกคน เป็นอาหารธรรมชาติที่สามารถหาได้เองนะครับ โดยที่ไม่เสียเงินนะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับ เราเข้ามาเราก็มาหาได้เลยนะครับ มันที่เราจะหาวันนี้นะครับ ทุกคนที่บ้านเราจะเรียกว่ามันเดาะนะครับ ทุกคนแต่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาจะเรียกอะไรนะครับผม นี่นะครับ ต้นหรือลำเครือของเขาใบของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน ใบเขาจะออกแหลมๆเรียวๆนะครับ ตอนแรกครับ ผมก็คิดว่าจะมาขุดมันเทียนนะครับ ทุกคนเพราะว่ามันคล้ายกันแต่ว่ามันเดาะเนี่ยนะครับ มันจะเป็นกลมๆ เหมือนกับมันอ้อนนะครับ ทุกคน ถ้าคนอีสานจะรู้จักคำว่ามันอ้อนนะครับ แต่ว่าที่บ้านผมนะครับเขาจะเรียกว่ามันเดาะนะครับ ทุกคน นี่นะครับผม เราก็จะพอเราเห็นต้นเขาแล้วนะครับ เราก็จะเลือกหาไปหาที่รากของเขานะครับ จุดเริ่มต้นของรากเขานะครับ ทุกคน อันนี้คุณพ่อก็มาขุดนะครับ เพราะว่าอยากกินนะครับผม พ่อนี่นะครับก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆนะครับ ทุกคนก็คือเป็นพ่อบุญธรรมนะครับผม วันนี้เราก็มากับพ่อบุญธรรมกับแม่บุญธรรมนะครับ มาเข้าป่านะครับผมพ่อแม่ก็เลยโทรมาบอกว่าจะไปขุดมันจะไปด้วยไหมนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่มาด้วยนะครับ มาเก็บความทรงจำมาถ่ายคลิป ให้กับทุกคนได้ชมนะครับผม เป็นวิถีการอยู่การกินนะครับของคนอีสานบ้านเรานะครับผม นี่นะครับ ตัวมันก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ทุกคนนี่ เขาก็จะเป็น ก้อนเป็นกลมๆรีๆอย่างนี้นะครับผม ก็ไม่มีใหญ่นะครับ ทุกคนใหญ่ถามว่าใหญ่ไหมเขาก็ใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่ไม่มีใหญ่มากนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ทุกคน ไม่ร้อนนะครับ ผมเนื่องด้วยว่าวันนี้แบบเหมือนมีพายุนะครับเข้านะครับผม ดินที่เราขุดนี่นะครับ ก็เป็นดินทรายนะครับผม เขาก็ยังมีความชื้นอยู่ขุดง่ายนะครับ แต่ว่า รากของมันบางอันนะครับ ก็ อยู่ลึกนะครับ ประมาณเมตรเกือบสองเมตรนะครับผมบางอันนะครับ แต่บางอันก็ไม่ลึกนะครับ วิธีการขุดของเขานะครับ ของพ่อกับแม่นะครับ ก็คือพ่อแม่นะครับจะขุดไปเรื่อยๆตามเขาเรียกว่าตามเส้นมันของเขานะครับ ก็คือตาม รากของเขานะครับ ขุดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอตัวมันนี้นะครับ ตัวของผมเองนะครับ ก็ได้ลองขุดไปแล้วนะครับ ทุกคนแต่ ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ ทุกคน ความอดทนมีไม่พอนะครับผมเพราะขุดไปทีไรก็คือรากเขาขาดแล้วก็หายหาไม่เจอสักทีเลยนะครับผม ถึงกับหงุดหงิดกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับผมก็ได้อีกแล้วนะครับ ผมนะครับเป็นคนถ่ายคลิปแล้วก็ถือตะกร้านะครับ ทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศโดยรวมนะครับผม ตอนนี้ผมก็เดินตามพ่อไปก่อนนะครับ เพราะว่าแม่จะแยกไปขุดอีกที่หนึ่งนะครับผม มันสนุกมากเลยนะครับ ทุกคน อยากจะบอกว่ามันนี้นะครับ ก็เป็นรสชาติที่หวานอร่อยนะครับ เพราะว่าเขาเราขุดเขามาใหม่ๆนะครับผม รสชาติเขาจะออกมันๆหวานๆนะครับผม ผมว่านะครับเหมาะกับการเอาไปทำขนมหวานนะครับผม ตอนแรกนะครับก็ว่าจะทำ ครับขนมขนมหวานนะครับ แล้วก็เอาลงคลิปนะครับ แต่ว่าพอดีว่ามีธุระต้องไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ปล่อยมันที่เหลืออยู่นะครับ ก็ แห้งเหี่ยวนะครับ ทุกคนก็เสียดายมากๆเลยนะครับ แต่ว่า ส่วนที่เป็นของพ่อของแม่เขาก็เอาไปกินนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวจะเดินไปดูแม่นะครับ ว่าขุดได้หรือเปล่านะครับผม บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ทุกคนแล้วก็มีความสุขมากๆเลยนะครับ ความสุขของผมเองนะครับ ก็คือการ ได้เข้าป่าชมธรรมชาตินะครับ ได้เที่ยวชมบางทีเราก็ไม่ได้เสียเงินอะไรนะครับ มากมาย เพราะว่าป่านี้นะครับ เป็นป่า ที่อยู่ใกล้บ้านตัวเองมากๆเลยนะครับ ไม่ได้ไกลมากนะครับ นั่งรถมาประมาณสองกิโลนะครับ ก็ถึง อยากจะบอกว่าโนนดินแดงนะครับ ก็เป็นแบบ เป็นภูเขาพื้นที่ภูเขานะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับ ว่าเป็นโนนนะครับ ผมที่นี่จะเป็นภูเขาเยอะนะครับ ในจัง ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เป็นทางที่ผ่านไปทางภาคตะวันออกนะครับ ไม่ว่าจะไปชลบุรีระยอง สระแก้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อำเภอโนนดินแดงนะครับ ก็อยู่ติดกับอำเภอตาพระยาของจังหวัดสระแก้วนะครับผม นี่นะครับ มันจะมีต้นมันที่แบบสองอันนะครับที่คล้ายกันนะครับ ทุกคน ตัวผมเองนะครับ ก็แบบ ไม่ไม่เคยเรียกมันถูกสักที ไม่เคยแบบว่าดูมันเห็นมันใช่สักทีนะครับ ทุกคน ถามแม่ตลอดแม่บอกว่าไม่ใช่นะครับ มันเป็นคนละพันธุ์กันนะครับผม แต่ใบมันคล้ายกันมากเลยนะครับ
นั่นนี่งาม
นี่นะครับ เราก็มาดูนี่นะครับผม
เอาหัวน้อยๆต้นน้อยๆเนาะมันป้อมๆเนาะ
เห็นไหมครับ ถ้าคนชำนาญนะครับ เขาก็จะขุดได้แป๊บเดียวนะครับ แต่ว่า ผมเองนะครับไม่ชำนาญก็ขุดไปขุดมาก็ขาดเหมือนที่บอกนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพ่อขุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ทุกคนจะเห็นว่าดินทรายเห็นไหมครับ ดินทรายก็จะขุดง่ายมากเลยนะครับ ทุกคน ขุดง่ายมาก บางทีเราขุดไปนะครับ เราก็เจอหัวเก่านะครับ หัวเก่ามันจะมีใยเยอะนะครับ แล้วก็ ไม่อร่อยนะครับ เราก็จะฝังไว้คืนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเกิดใหม่ แล้วก็เกิดรากเกิดต้นใหม่ แล้วก็แตกรากออกมาให้มีลูกใหม่นะครับ นี่นะครับทุกคน เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ได้ทั้งใหญ่บ้างเล็กบ้างกลมบ้างนะครับ ยาวบ้าง ตอนแรกนะครับ ผมก็คิดว่ามันเหมือนมันเทียนนะครับ ทุกคน แต่ไม่ใช่มันเทียนนะครับ เพราะว่า มันเทียนจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม นี่นะครับ ก็จะอยู่ในดินนี่นะครับ เราก็แค่แค่แค่ดินออกมานะครับผม นี่เขาจะเป็นอย่างนี้เลยครับ ทุกคน นี่ เห็นไหมครับ สุดยอดมากๆ จะบอกว่าเขาขาวอวบน่ากินมากเลยนะครับ ทุกคนแบบ คือตอนที่ยังไม่ได้ต้มนะครับผม เขาขาวอวบน่ากินมากๆนะครับผม คืออร่อยมากๆเลยนะครับ ถ้า อยากกินหวานๆหน่อยนะครับ ก็โรยน้ำตาลนะครับ ไปนิดนึงนะครับผม แต่ถ้า เราชอบแบบธรรมชาตินะครับ อย่างผมชอบกินแบบธรรมชาติ ผมก็จะไม่โรยน้ำตาลนะครับ ผมก็เอาแบบนี้ไปเลยนะครับผม นี่นะครับ พ่อก็เป็นคนขุดนะครับ ผมก็เป็นคนถือตะกร้านะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปให้กับทุกคนได้ชมนะครับ อันนี้เป็นภาพขุดคู่กันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น อ่า นี่นะครับก็เป็นมันเทียนนะครับ ทุกคน นี่คือมันเทียนแท้ๆนะครับ แต่ว่าเขาเล็กอยู่นะครับ แต่ก็อร่อยนะครับทุกคน เพราะว่าตอนแรกก็ถามพ่อกับแม่ว่าจะเจอมันเทียนไหมนะครับ เขาบอกเจอนี่ไง เขาก็เลยขุดให้นะครับ ขุดให้ชมนะครับ เพราะว่า มันเทียนนะครับ มันจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นมันมันเดาะนะครับ ผมนี่เขาก็จะเป็นเส้นแบบนี้ แล้วก็จะมี ลูกที่เป็นกลมๆ แล้วก็ยาวๆบ้างนะครับผม เป็นลูกที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ พวกนี้นะครับ ก็คือ อร่อยนะครับ หวานนะครับผม เป็นอะไรที่น่ากินมากๆเลยนะครับ เป็นความสุขมากๆของวิถีชาวบ้านนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับผมนี่นะครับ ก็ได้ขนาดนี้เลยนะครับ ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ วันนี้เรามาเก็บความทรงจำไว้ใน YouTube ด้วยกันนะครับผม นี่นะครับ เรามาขุดมันเดาะกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ